เผยชะตา ‘อุ้ยอ้าย อัครณี’ อดีตขวัญใจชายไทย ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อน ‘อุ้ยอ้าย อัครณี แดงใส’ หรือ ชฎาธร แดงใส ได้ชื่อว่าเป็นนางแบบระดับแถวหน้าของเมืองไทย ชื่อเสียงทองประดังเข้ามาหาเธอไม่ขาดสาย ฉันแจ้งเกิดในวงการบันเทิง เมื่อทำงานเป็นนางแบบให้งานเปิดตัวเครื่องสำอาง ฉันจึงเริ่มมีชื่อเสียงในฐานะนางแบบ ทำให้เริ่มมีงานแนวนี้เข้ามาเรื่อยๆ เวลานั้นฉันมีชื่อเสียงและเงินทอง มีเงินเก็บในธนาคารเป็นล้านๆ แต่ไม่รู้จักเก็บเงิน อยากซื้ออะไรก็ซื้อ อยากกินอะไรก็กิน เที่ยวเยอะ แถมยังเลิกกับแฟนที่ดีแสนดีแล้วไปคบกับดาวร้ายชื่อดัง ช่วงนั้นเองที่ฉันหมดเงินไปเยอะมาก เพราะความรักที่ดี รักแฟนก็มีแต่ให้ จนแฟนนอกใจไปมีคนอื่น จึงตัดสินใจเลิกกับเขา พอจะกลับไปหาแฟนเก่าเขาก็ไม่ยอมคืนดีด้วย ในช่วงที่งานวงการบันเทิงไปได้สวย ชีวิตส่วนตัวกลับเริ่มลงล่างเรื่อยๆ ฉันหาเศษตังค์พิเศษด้วยการรับจ้างกินข้าวหลายคน บางเวลาก็มีเสี่ยคอยส่งตังค์ให้ใช้ คนซื้อบางคนดูออกว่าฉันฝืนใจทำงานนี้ ถึงกับเอ่ยปากว่าเธอดูไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะ ฉันได้แต่คิดในใจว่าใครจะมีความสุขกับการจำหน่ายตัวแบบนี้ หลายครั้งฉันต้องไปแอบร้องไห้อยู่คนเดียว ทำงานไปได้พักใหญ่คนซื้อเริ่มน้อยลง จึงมีคนแนะนำให้ฉันไปเปลี่ยนไปทำงานนั่งตู้ ไปนั่งตากหน้าอยู่ในตู้รอให้คนซื้อเลือก ขณะที่งานมีคนโทรมาบอกว่าให้ไปพบคนซื้อที่ไหน จึงไม่อึดอัดเท่ากับงานที่ตอนนั้นฉันอายุ 30 กว่าแล้ว แต่ต้องมาทำงานนี้ ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือบางวันเจอคนซื้อที่เป็นเพื่อนของแฟนเก่า ตอนแรกฉันจำเขาไม่ได้ พอฉันเดินเข้าไปสวัสดี ผู้ชายคนนั้นก็ทักว่า อ้าว เป็นยังไงบ้างล่ะ เมื่อจำเขาได้ฉันชาไปทั้งตัว รีบเดินหนีโดยไม่ล่ำลาอะไร คนซื้อบางรายโยนตังมาให้ 2,000 แล้วบอกว่า 2,000 ก็รู้แล้วว่าอุ้ยอ้ายเป็นยังไง การทำงานแบบนี้ไม่ได้ช่วยให้ฉันมีความสุขสบายเลย แต่เพราะไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไร จึงจำต้องทนทำงานนี้ต่อไป บางวันถึงขั้นไม่มีเงินกินข้าว ต้องไปขอเซ็นร้านกับข้าวแกงแถวบ้านไว้ก่อน จะไปยืมเงินเพื่อนบ้านก็ถูกปิดประตูใส่หน้า ทั้งที่เวลาเขาไม่มียังมายืมเงินเรา วันใหม่ที่ขอลิขิตชีวิตเอง จึงเปลี่ยนของชีวิตเกิดขึ้นเมื่อมีโอกาสได้เจอคุณเปิ้ล วีนัส มีวัน ซึ่งเป็นเพื่อนนางแบบ เธอชวนไปทำงานที่ร้านอาหารของเธอ ตอนนั้นแค่ตื่นเช้าไปทำงานก็มีความสุขแล้ว ถึงแม้งานจะหนักและเหนื่อยแค่ไหน หลังจากนั้นฉันเปลี่ยนไปทำงานเป็นยาม ที่ร้านถ่ายรูปแถวลาดพร้าว ทำหน้าที่รับบัตรจอดรถ เป็นแม่บ้านที่ห้างสรรพสินค้า จนกลายเป็นข่าวฮือฮาอยู่พักหนึ่ง